สวัสดีค่ะ CUPIDSJ นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็เป็น one day trip กรุงเทพอีกแล้ว ก็มาดูกันว่าจากพระรามสองไปกรุงเทพแล้วก็นัดพวกพี่ๆที่ศิลปากร จะทำอะไรบ้าง ก็น่าจะมีกินข้าวแล้วก็ตอนเย็นน่าจะไปซุปเปอร์ฮิตน่าจะเป็นร้านดังแถวเกษตรป่ะยังไม่เคยไปเลยเดี๋ยวจะลองไปดูนะคะเจอกัน เมื่อกี้นั่งรถแก๊ปอ๋อรถแก๊ปอ๋อ อ๋อเรียกแก๊ปมาจาก บ้านอานะร้อยสี่สิบบาทมาลงเซ็นทรัลรามาสองเซ็นทรัลพระรามสองนั่นแหละก็รอพี่มารับ งงปะคือยังไม่รู้เลยว่าต้องไปทำอะไรไปกินอะไร หน้าแบบสดเวอร์ เมื่อวานอาแต่งหน้าให้ดีมาก เดี๋ยวจะทำคลิป recap เอ้ยคลิปรีวิวร้านรับปริญญาแล้วก็พร้อมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายตังไปนะโอ๊ยกระเป๋ามันจะตก ก็คือเมื่อกี้เข้าใจว่าพี่จะมาแล้วก็เดี๋ยวจะรับนี่ไป คอนโดแฟนพี่ใช่ป่ะไปอาบน้ำแล้วค่อยไปกินข้าวตอนเที่ยงสรุปก็คือเปลี่ยนแผน เดี๋ยวพี่บอกว่าหาอะไรกินแบบกินขนมแบบกรุบกริบที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไปเดินไปหาพี่ก่อน หน้าไม่เอ้ยอ้าวไหว้ก่อนด้วยเหรอ
ป้าถามว่าผมสั้นเหรอ
ฮะ
ป้าถามว่าผมสั้นเหรอ
อันนี้ไปตัดขนมาไม่นี่ผมเท่าเดิมเลยนะพี่
ใช่เหรอ
เนี่ยมัดอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาราหน้าใหม่ปะคะเพราะว่าปกติเจอแต่งหน้าทุกรอบเลย โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนะ อันนี้มานอนเอ้ยไม่ใช่มานอนมานั่งห้องพี่แล้วก็เดี๋ยวพี่อาบน้ำแต่งตัวก็จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวต่อแล้วก็อุ๊ยวันนี้เจอเพื่อนมัธยมทั้งสามคนแล้วก็มีอ่ารุ่นน้องบัญชีคนหนึ่งแล้วก็มีพี่ๆมันน่าจะเป็นสิบกว่าคนเลยแบบมีตั้งแต่รุ่นน้องรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนมัธยมโอเคไปรอพี่แต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปกัน
กูได้ยินนะเสียงกล้อง
มีหน้าขาวมากเลยอะ
หน้าลอยอะ
ฮะไม่ลอยนะเท่าคอเลย
รู้ได้ไง
ไม่น่ารักหรอ
ไม่อิ่ม
ทำไมอยากกินอะไรต่อ
กูได้กูได้โค้ดไอ้นี่ไงส่วนลด ไก่เปเปอร์แลกซื้อเก้าเก้าบาท
อ๋อ
มันเพิ่มแซลมอนอีก
เดี๋ยวนะไก่เปปเปอร์กูเห็นร้อยเจ็ดบาทเองป่ะราคาเต็มอ่ะ ใช่ไหมร้อยเจ็ดบาท
เป็นนิดเดียวเลยนะ ใช่เหรอ
เออ
เย็ดเป็ดหลอก
แม่งร้อยสิบเจ็ดบาทเองอ่ะ
หลอกดาวอะ
อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้น้ำจิ้มบาร์บีคอนใช่ไหม
แยกยาก
งงมากไม่กินไหม อันนี้เหมือนน้ำจิ้มบาร์บีคอน ก็บอกเลยว่าบาร์บีคอน โอ้สิเราเจอใครโอ๊ย
เจอใครหรอ
ไม่หัวชี้อย่างเงี้ย
อุ้ยใครอะ
เจอใครอ่ะ
ใครอะ
คนที่จะเทเราตอนเช้า
ใครนะ อ๋อฉันนี่เองหรือว่าจะเป็นอีนี่อีนี่เทไปเมื่อวานนี่
เออ กูไม่เรียกว่าเท ไม่ได้ตกลงจะมาไอ้อยู่ก็โทรมาว่าจะมา
โอ้งงแล้วก็มาบังคับให้มาใหม่
เออเออ
สุดยอดเหลือเกิน
ไปกินเหล้าด้วยกันปะ
ไม่ไป นี่นะคะวันนี้เราจะพามาเที่ยวกับหลวงเจกันนะคะ
โอ้ยผมไม่ได้เลยอ่ะ ร้อยมืดมาออกมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวก็คือมาร้านเราต่อนี่คือสภาพเพื่อนกูตอนห้าทุ่มค่ะ งงมาก
Two thousand years later.